สวัสดีครับ ทักทายยามฝนปล่อยๆนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาทำโมเดลนะครับ ให้เป็นตัวอย่างนะเป็นเป็นแนวทางนะครับ ว่า ปลูกอ้อยนะรอบๆเถียงนารอบๆบ้านรอบๆคันแดนเนี่ย โดยเฉพาะเถียงนาเนี่ย ปลูกไว้หนึ่งไว้กินไว้คั้นไว้เคี้ยวไว้ อะไรก็แล้วแต่นะครับ หนึ่งบังตาได้ด้วยนะครับปลูกเป็นแถวรอบๆกระท่อมรอบๆเถียงนาลักษณะแบบนี้นะครับ ทำให้ดูตัวอย่างนะเผื่อเป็นไอเดีย นะครับกันลมก็ได้นะครับลมมาก็กันลมเราจะปลูกเป็นหนึ่งแถว หรือสองแถวสามแถวซ้อนกันก็ได้นะครับเพื่อให้มันมิดชิดนะครับ รอบๆเถียงนาของเรา แล้วก็เพิ่ม ความร่มรื่นด้วยนะครับภายในกระท่อมรอบๆกระท่อมเนี่ย ที่ นั่งเล่น ทำกับข้าวนั่งหลบฝนอะไรในเถียงนาแล้วก็ตัดอ้อยมานั่งเคี้ยวกินมันเพลินได้ตอนเที่ยงตอน ที่เราต้องการพักผ่อนนะครับนี่ ก็นำเสนอเป็นไอเดียนะครับใครอยากจะไป ทำตามนะครับ อันนี้ผมปลูกแล้วก็ เอากระท่อมน้อยมาทำนะให้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับเป็นโมเดลเล็กๆนะครับ รอบๆแล้วก็ปลูกเป็นกันชนไหมครับ ปลูกเป็นกันชนเป็นคันแดนไว้ นะครับ นี่ด้านในก็จะเป็น กระท่อมเป็นเถียงโดยที่แบบว่าคนมองเข้าไปแล้วมอง ไม่ถนัดนะครับเพราะเราปลูกอ้อยอย่างบางคนก็อาจจะปลูก สามแถวติดกันอะไรเงี้ยเป็น ชั้นสามชั้นนะครับอ่ามันก็จะทึบ อาจจะมีแบบช่องลมบ้างอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ ใครต้องการแบบไหนนะครับ อันนี้ผมทำเป็นโมเดลเล็กๆให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเผื่อเป็นไอเดีย เป็น แนวทางในการเอาไปปลูก ใกล้ๆกับที่พักนะครับ หวังว่า คงชอบ <laughs> ลงทุน ไปตัดไม้ยูคามา หมดป่าครับนุ่นครับตัดมา ไปหักกิ่งยูคามานะครับเศษไอ้เขา ตัดไอ้ เอาไปขายนะครับนะผมก็ไปหักกิ่งมาแล้วก็มามัดทำให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ฝนปล่อยครับฝนพรำสังเกตฝนฮะ เห็นไหมมันปล่อยนะ แดดไม่มีครับ สวนกล้วยสวนอ้อยสวนไผ่ นี่ครับ อบอุ่นดีบ้านหลังน้อย ใต้ เอ้ย ใน ในรั้ว รั้วต้นอ้อยนะครับ ใช้ต้นอ้อยทำรั้วทำที่บังตาและเป็นอาหารได้ด้วย เป็นที่พักผ่อนได้ด้วยนะครับแบบนี้ครับ ใครมีที่เล็กๆปลูกได้ครับอ้อยปลูกที่ไหนก็ได้ที่เล็กๆนิดเดียวก็ปลูกได้ ปลูกไปเถอะครับยังไงก็เราอะ สางใบสางกอเราก็เดินผ่านได้แม้แต่ทางเดินที่เราเดินประจำเราก็ปลูกใส่ทางได้ครับ เราไม่ได้เดินทุกกระเบียดนิ้วเราก็แทรกตัวไปสองฟุตเนี่ย อ่าเราก็ไปได้ครับ <laughs> อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเราเถียงนาเราเล็กๆพอมีที่ ปลูกได้ก็ปลูกไปครับอ้อยอะไรก็ได้ ดีหมดแหละ ขอให้มันกัดกัดลงแล้วก็เคี้ยวกินได้เนี่ยก็ดีหมดเรา อ่ากินข้าวเสร็จเราก็เอามาเคี้ยวล้างปาก ทางวศาสตร์ฟันดีเพลินๆดีนะครับนั่งเพลินๆ ชมฝนไปปล่อยฝนตก บรรยากาศแบบว่า อบอุ่นอบอุ่นท้องนาท้องไร่ท้องนาเรา บ้านนอกเรา ข้าวปลาอาหารบางที ก็เด็ดผักเด็ดหญ้าเด็ดอะไรรอบๆรั้วรอบๆอะไรมา ทำกับข้าวต้มจิ้มน้ำพริก กินฝนตกพรำๆดูนาดู ไก่ดูหมาดูสัตว์เลี้ยงเราเพลินๆไป ตำส้มตำมะละกงมะละกอไป พริกมะคงมะเขือมะเขือเทศแล้วก็ปลูกรอบๆเถียงเราครับ เราไม่ต้องไป จริงๆวันในหนึ่งวันน่ะถ้าเรากินของที่เรามีอยู่เราไม่ได้ใช้เงินสักบาทเนี่ยมัน แล้วก็ได้พักอยู่กับพื้นที่ของเราเนี่ยเรา มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะมันไม่จำเป็นต้องไป มีเงินทองมากมาย ต้องไปอยู่กับ ในเมืองที่ ออกซิเจนก็น้อยนะครับแต่ถ้าเรามาอยู่อย่างเงี้ย คือเราได้ดูดออกซิเจนเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับมันไม่มีมลพิษเลย แล้วผมชอบเลือกอยู่แบบเนี้ยนะครับต้นไม้มันจะคาย ก๊าซที่มัน ที่มันดีต่อต่อมนุษย์นะครับ ต่อปอดของสิ่งมีชีวิต นะครับ สังเกตดีเรา ไปนอนห้องแอร์ โอเคเย็นสบายแต่ มันไม่อิ่มเท่ามานอนใต้ร่มไม้กลางวันที่แบบเย็นๆอย่างเงี้ย มันเป็นความอิ่ม ความ ร่างกายมันฟื้นฟูคนละบะคนละแบบกันนะครับ นอนในห้องแอร์กับนอนใต้ร่มไม้เย็น ใต้ร่มไม้เย็นเราได้อากาศที่มันมันเป็นอากาศมันไม่ใช่อากาศสังเคราะห์มันเป็นอากาศแท้เลยเป็นออกซิเจน เราเข้าไปในร่างกายเราทำให้ เราสดชื่นเรา ฟื้นฟูครับมันเป็นเป็นเป็นธรรมชาติฟื้นฟู ได้ได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าอยู่ในเมือง นะครับทำกระท่อม บางบางท่านผมก็เห็น มีธุรกิจมีหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็กลับมา อยู่สวนอยู่อะไรเนี่ย ก็คือหลีกหนีความวุ่นวายหลีกหนีอะไรที่มันเป็นมลพิษทางใจด้วยทางกายด้วย แล้วก็ขอให้ได้มาทำสวนเล็กๆน้อยๆปลูกจะขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แหละ ขอให้ได้มาปลูกขอได้มาทำสวนอยู่ที่ เถียงนา ในวันหยุดอะไรเงี้ยแค่นี้ก็มีความสุข มันมันหมายความหมายถึงว่า มันหมายความว่าคือเรา ไม่อยากอยู่นะตรงนั้นนะเราอยากจะมารีแลกซ์พักผ่อนอยู่ตาม บ้านนอกตามพื้นที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ วันนี้ผมก็เลยมา เสนอปลูกอ้อยรอบๆเถียง เอาไว้เคี้ยวไว้กินเป็นแนวคันเดนก็ได้กันลมก็ได้ บังตาคนก็ได้นะครับ อบอุ่นดีครับดูอบอุ่นดีกลับมาเลยครับ ในเมือง ถ้ามีโอกาสนะครับมัน ไม่ใช่พื้นที่ที่ มนุษย์ อยากจะใช้ชีวิตจริงๆหรอกผมว่านะ มนุษย์ สิ่งมีชีวิตมันก็ต้องอยู่ใน พื้นที่ที่รอบๆมันเป็นชีวิตจริงๆ ถ้ามันอยู่รอบๆในคอนกรีตผมว่ามัน รอบๆตัวเรามีแต่คอนกรีตอย่างเงี้ยโอ้โหมัน เป็นผมอยู่ไม่ได้ผมเคยอยู่แล้วผมอยู่ไม่ได้ มันไม่มีความสดชื่นเลย โอเค หลบฝนกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ ไปซื้อกระเบื้องมามุง หลังคา <laughs> นะครับ ฝนตกแล้วไปปล่อย โอ้มีมะละกอน่ะเห็นไหมเถียงผมมีมะละกอด้วยเดี๋ยวผมไป เอามะละกอมาตำส้มตำก่อนนะครับเนี่ยโตกำลังโตเลย ปลูกด้วยขี้เถ้านะครับ คลุกดินทำโพนทำ ดินด้วยขี้เถ้ากับ กับไอ้ขี้วัวแล้วก็ดินในป่ายางมาคลุกคู่กัน แล้วก็ เอามะละกอที่เพาะกล้าไว้มาปลูก ปลูกใส่ไปเลยครับห้าต้น ต้นไหนมันเป็นตัวกระเทยเป็นตัวที่ออกลูกดีสุดก็เอาไว้ต้นไหนที่เป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็หักทิ้ง โอเค นี่ครับ ปลูกไว้สี่ห้ากอครับมะละกอ เอาประมาณนี้ชวนคุยทักทาย พักผ่อนกันนอนกลางวันสักหน่อยนะฝนพรำๆนอนกลางวัน สวัสดีครับ